เอ่อนะครับผมก็ตู้ลำโพงตัวนี้นะครับก็เป็น รุ่นบลูทูธนะครับที่เป็นปีใหม่นะครับผม ที่เป็นปีใหม่นะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับผมก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็จะมีดอก sub เอช เค นะครับ sub เอช เค หกจุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า นิ้วแล้วก็กลางออร่านะครับสามนิ้วแล้วก็แหลม เอช เค เอ่อ สองนิ้วนะครับสองดอกนะครับผม แล้วก็แบตนะครับแบตก็หกแอมป์นะครับแบตหกแอมป์หรือถ้าเป็นภาษาเขาเรียกกันก็ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ นะครับ ครับมีที่ชาร์จให้นะครับผม แถมที่ชาร์จให้ครบทุกอย่างนะครับตัวนี้ นะครับ เอาไป ร้องคาราโอเกะกันได้นะครับอันนี้ ปีใหม่งานสังสรรค์เล็กๆนะครับผม นะครับได้ครับคุ้มครับผมเสียงดี นะครับ ที เอส การันตีอีกแล้วครับผม นะครับ
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยำสนธยา เดือนเคียงคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพา น้ำตาเอ่อท่วมใจ โอ้ ความรัก